สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพัฒน์ ภัทรนุธาพรนะครับ หรือว่า PP จาก MIT Media Lab ครับวันนี้พี่ก็จะพูดในหัวข้อจากครรภ์มนุษย์สู่เชิงตะกอนดิจิทัลครับ ตอนเด็กๆเนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์มากหลายคนอาจจะเดาได้จากการแต่งตัวนะครับไดโนเสาร์สำหรับพี่เนี่ย represent biology สิ่งมีชีวิตพลังของ ชีววิทยา แต่ว่าไดโนเสาร์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ perfect พี่ก็เลยสนใจเทคโนโลยีด้วย แล้วก็การที่สิ่งมีชีวิตกับเทคโนโลยีเนี่ย interact กัน งานวิจัยของพี่ที่ MIT เนี่ยศึกษาไซบอร์กหรือการรวมกันระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี เพื่อจะเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้น หรือแม้แต่มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามไปด้วยครับงานของพี่ไปตั้งแต่อวกาศ อย่างเช่นการสร้างชุดนักบินอวกาศในอนาคตทำร่วมกับ NASA อันนี้คือพีที่ test อยู่ใน Zero Gravity นะครับลอยอยู่ใน สภาวะไร้แรงโน้มถ่วง จนไปจนถึง งานวิจัยที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ตั้งแต่พูดถึงกระบวนการของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ว่า goal ของไซบอร์กซึ่งสำคัญมากเลย คือการที่บอกว่าการเป็นไซบอร์กเนี่ยไม่ใช่การเอาความเป็นมนุษย์โยนออกไป แล้วเอาความเป็นหุ่นยนต์ใส่เข้ามา แต่คำคำนี้ครับมีรากฐานมาจากไอเดียที่บอกว่าทำยังไงที่จะใช้เทคโนโลยีเนี่ยทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์มากกว่าที่เคยเป็นมาฟรีมนุษย์ให้อิสรภาพมนุษย์ แล้วเราก็จะเป็นมนุษย์ได้มากกว่าเดิมครับคำว่ามนุษย์เนี่ยพี่ว่ามันเป็นคำที่น่าสนใจมากคนที่เป็นธีมของงานวันนี้ใช่ไหมครับเราพูดถึงมนุษย์ได้มาจาก humus human ก็มาจาก humus คือดินสุดท้ายเราต้องกลับไปสู่ดินเราต้องตาย แต่มนุษย์ก็มีความหมายหนึ่งคือ homo sapien หมายถึง wise being สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา ดังนั้นคำถามที่พี่อยากจะ explore วันนี้คือ เราจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยสร้างมนุษย์ที่มีสติปัญญาจนจากเกิดไปจนตายได้ยังไง ตรงกับ wisdom ของอาจารย์ป่วยที่บอกว่าครรภ์มนุษย์จนถึงเชิงตะกอนใช่ไหมครับซึ่งวันนี้พี่จะเล่าถึง 3 stage ตั้งแต่เด็ก โตแล้วก็ไปจนตาย to learn to live and to last ครับ to learn ในตอนเราเด็กใช่ไหมครับพี่เป็นคนที่ชอบไอน์สไตน์มากแล้วหลายคนบอกว่าถ้าเป็นเรียน MIT เนี่ยคือเป็นหลานไอน์สไตน์ใช่ไหมครับพี่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้เรียนกับไอน์สไตน์สมมติพี่เป็นเด็กประเทศไทยเนี่ยเอ้ยถ้าได้เรียนกับไอน์สไตน์จริงๆ ซึ่งเป็นฮีโร่ของพี่เหมือนเป็นติ่งเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสร้าง AI ที่เลียนแบบไอน์สไตน์ขึ้นมาสอนเด็กในช่วงpandemic ครับบอกว่าถ้าอยากเรียนกับไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ก็จะสอนฟิสิกส์ถ้าไม่ชอบไอน์สไตน์อยากเรียนกับมอนโรมอนโรก็จะพึบโตโปขึ้นมาแล้วก็สอนควอนตัมฟิสิกส์เรา หรือแบบไม่ชอบมอนโรแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้อย่างเงี้ยครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็สอนฟิสิกส์เราได้ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในโปรเจกต์นี้ก็คือว่า เราเนี่ยบอก participant ที่มา participate ใน experiment ของเราว่าเนี่ยคุณกำลังเรียนกับ character ที่ไม่ใช่คนจริงๆนะ แต่อาจจะเป็น character ที่คุณสนใจหรือชอบ ซึ่งเราพบว่าสิ่งนี้ทำให้คนเนี่ยหรือว่าเด็กเนี่ยในช่วง pandemic มี learning motivation มากกว่าการเรียนกับ virtual character ที่มัน generic หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า AI เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยมีการเรียนรู้ที่มัน more magical มี motivational มากขึ้นได้ครับ ต่อมาพอเราเริ่มเรียนรู้ปุ๊บเราจะใช้ชีวิตยังไง to live อันนี้เป็นคำถามสำคัญมาก Yuval Harari หรือว่านักเทคโนโลยีนักปรัชญาเทคโนโลยีที่สำคัญเนี่ยบอกว่า technology today would know you better than you know yourself เทคโนโลยีเนี่ยจะรู้จักเราดีมากกว่าที่เรารู้จักตัวเอง อันนี้คือตัวตนของพีที่ถูก AI ขยายออกไปเป็นหลาย ๆ เวอร์ชันเวอร์ชันเด็ก เวอร์ชันแก่ เวอร์ชัน feminine เวอร์ชัน masculine เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่พี่บอกว่าเวอร์ชันเดียวอาจจะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือความหมายของเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น ตอนเด็กๆนะพี่ชอบโดเรมอนมาก การเดินทางใน Time Machine เนี่ยน่าสนใจมาก โดเรมอนเนี่ยพาโนบิตะไปเรียนรู้เรื่องอนาคตใช่ไหมครับว่าทำให้โนบิตะเนี่ยแบบเปลี่ยนการตัดสินใจหรือว่าอาจจะตั้งใจเรียนมากขึ้นมันก็เลยนำมาสู่ไอเดียของโปรเจกต์ที่ 2 ที่จะแชร์ให้ฟังคือ Future You เราบอกเอ๊ะจะเป็นยังไงที่เราใช้ AI เนี่ยทำให้คนคนหนึงเนี่ยได้คุยกับตัวเองในอนาคต เผื่อที่ว่าเขาจะมีการคิดใน long term มากขึ้น ตัดสินใจวางแผน financial ที่ดีมากขึ้น อันนี้มาจากงานวิจัยทาง psychology ที่บอกว่ายิ่งเราจินตนาการตัวเองชัดขึ้นเท่าไหร่ในอนาคต เราก็มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพจิตดีขึ้นเท่านั้น มี psychology ที่ดีขึ้นเท่านั้นครับโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับ KBank หรือ KBTG ซึ่งเป็น member ของ Media Lab ก็คือว่าเราสร้าง AI ที่ train on ข้อมูลของคนคนนั้นทำให้เราสามารถจะ simulate ตัวเขาในอนาคตขึ้นมาได้ใช่ไหมครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสร้างความทรงจำของเขาในอนาคตขึ้นมาด้วยอย่างเช่นวันนี้ พี่เป็นนักศึกษา MIT พี่ใส่ข้อมูลเข้าไป AI ก็อาจจะบอกว่าวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ยแนวโน้มของชีวิตพี่จะเป็นยังไง ซึ่งเราบอก participant ที่มาเล่นกับโปรเจกต์นี้ของเราว่าเราไม่ได้เป็นหมอดูหรือว่าหมอผีที่พยากรณ์อนาคตได้นะครับ แต่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยในการให้เขา reflect แล้วก็เห็นภาพของอนาคตชัดขึ้น ซึ่งจากการที่เราทำการทดลองเราก็พบว่าพอคนเนี่ยได้มาคุยกับ AI ที่เป็นเวอร์ชันของตัวเองในอนาคตเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะมี anxiety มีความเครียดน้อยลง รู้สึกว่าอนาคตเนี่ยมันจับต้องได้แล้วเห็นชัดมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่ตัดสินใจในระยะยาวมากขึ้น ครับแต่แน่นอน AI เหมือนกับเทคโนโลยีอื่นๆ ไม่จำเป็นไม่ใช่สิ่งที่มีข้อดีอย่างเดียว มันมีข้อเสียด้วย AI สามารถจะ generate misinformation หรือข้อมูลข่าวปลอมได้ อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้คือพูดถึงว่าทำไมโควิดวัคซีนถึงทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของโควิด AI สามารถจะให้ ข้อมูลจริงก็ได้หรือโกหกเราก็ได้สองอย่างนี้ฟังดูแบบน่าเชื่อถือพอๆกันเลย ซึ่งจากการทดลองเราก็พบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนตัดสินใจกับ AI ที่โกหกเราเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างอันตรายมากๆ อันนี้คือ baseline เวลาที่คนตัดสินใจโดยไม่มี AI สมมุติถ้ามี AI ที่ให้ข้อมูลจริงเนี่ยคนสามารถจะตัดสินใจข้อมูลจริงกับปลอมเนี่ยแยกออกจากกันได้มากกว่าเดิมจากประมาณ 60%ไปถึง 80%แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ AI โกหกเนี่ยอันนี้อันตรายมากเลย คือมันทำให้คนเนี่ยตัดสินใจได้แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือว่าเอ๊ะถ้า AI มันโกหกเราดังนั้น จะเป็นยังไงถ้าเรา train มนุษย์ในอนาคต โดยใช้ AI เนี่ยมาตั้งคำถามเขา เหมือนก่อนหน้านี้เราพูดถึง Socratic Method ใช่ไหมครับที่ keynote ของเราพูดถึง AI ไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลเราอย่างเดียว AI จะถามคำถามเราก็ได้ เหมือนกับที่ Socrates ทำซึ่งจากการทดลองของเราเราเปรียบเทียบว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงเมื่อไหร่ก็ตามที่ AI เนี่ยถามเรา versus give us information แล้วเราก็พบว่าการที่ AI ตั้งคำถามเนี่ยเผลอๆอาจจะดีกว่าการที่ให้มนุษย์เนี่ย รับคำตอบจาก AI สำเร็จรูปด้วยซ้ำ AI สามารถเป็นเครื่องมือกระตุ้นความคิดเราได้ครับ แม้แต่ในการพูดถึงเรื่องแรงงานใช่ไหมครับนี่เป็นโปรเจกต์ที่ทำกับพี่แพรวกวิตาซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ เราใช้ AI 2 ตัวของพี่แพรวเนี่ยมาตั้งคำถามว่าความหมายของแรงงานในอนาคตคืออะไรเนี่ยครับตัวอย่างของการใช้ AI มา enhance human capability ประเด็นสุดท้ายครับจาก to live เป็น to last ทุกคนเนี่ยเราเป็น biological being เราเป็นสิ่งมีชีวิต เราต้องกลับไปสู่ humus หรือว่าดิน เราต้องตาย แต่ความน่าสนใจของมนุษย์ในยุคนี้ก็คือว่าเรามี remaining บางอย่าง เรามีข้อมูลบางอย่างที่ last อยู่ ก็คือ digital data ของเรา เราจะกลายไปเป็นคันตะกอนดิจิทัล เราจะถ่ายทอด data ของมนุษย์เราเนี่ยไปสู่อนาคต ทุกวันนี้เรามีข้อมูลหลาย ๆ อย่างมากมายใช่ไหมครับ ในอดีตเนี่ยเรามีรูปถ่ายเรามีภาพ แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะมี AI ที่เป็นตัวแทนของคนคนแต่ละคน อย่างในโปรเจกต์นี้ที่เราทำคือเราสนใจว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงถ้าเด็ก ๆ เนี่ยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์หรืออดีต ไม่ได้จากแค่ textbook ที่ตายไปแล้ว แต่ทำให้อดีตเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมา อย่างเช่นการเรียนรู้กับเลโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งเป็น great artist and scientist of Renaissance สิ่งที่เราทำก็คือเราสร้าง generative model ที่ไม่ใช่เหมือนกับ ChatGPT ที่อาจจะโกหกเราบอกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีชอบผัดไทย for example แต่ว่าเราใช้ AI ที่ constrain กับ data set ทำให้สามารถที่จะ generate ข้อมูลที่ถูกต้องกับ accurate กับ character นั้นได้ครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาที่เรา introduce เทคโนโลยีนี้ในการเรียนรู้อดีต เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันสำคัญมากเลยการที่เรา introduce เทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับไม่ได้ทำให้การเรียนรู้สนุกขึ้นมี motivational มากขึ้น หรือว่ามีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ hybrid approach คือให้บริบทกับคนให้เขารู้สึกว่าเอ้ยอยากรู้กับดาวินชีไปอ่านนิดนึงก่อนเหมือนกับเป็น sneak preview แล้วค่อยให้ AI กับเขาเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีดีขึ้น แล้วก็มี learning outcome มากขึ้นดังนั้นอดีตเนี่ยสามารถจะมี interactive กับเรา สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้จากอดีต wisdom ของคนในอดีตได้ผ่าน AI ครับดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างของการตั้งคำถามว่า กระบวนการเดินทางของศักยภาพมนุษย์จากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนดิจิทัลเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะมีเทคโนโลยีที่ help us learn เรียนรู้ใช้ชีวิต to live a better life คิดในอนาคต คิดอย่างมีตรรกะ แล้วก็สามารถจะตายไปเป็น Data ที่มีคุณค่ากับคนในรุ่นต่อไปได้ครับอันนี้คือพี่คิดว่ามันคือการตีความ vision ของอาจารย์ป่วยในยุคนี้ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้นเรื่อยๆครับสุดท้ายพี่อยากจะฝากด้วยสไลด์นี้ครับเราเริ่มด้วยไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ AI คือการที่สิ่งมีชีวิตกับ สร้างปัญญาประดิษฐ์มาเลียนแบบสิ่งมีชีวิต artificial intelligence แต่ vision ที่พี่ว่าสำคัญกว่านั้นคือ IA เรา flip ตัวอักษรกลับกัน intelligence augmentation ทำยังไงที่จะใช้ AI มาเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ ให้คนตัดสินใจได้ดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มี intelligence มากขึ้น อันนี้คือ vision ที่สำคัญครับโดเรมอนตัวแทนของวัยเด็กของพี หลายๆคนเนี่ยมีความกลัวกับ AI ในทุกวันนี้ว่าแบบเฮ้ย AI จะมาแย่งงานเรา AI มันจะทำร้ายเรา แต่ถ้าหลายคนดูโดเรมอนใช่ไหมครับโดเรมอนเนี่ยไม่ได้อยากเป็นโนบิตะไม่ได้มาทดแทนโนบิตะแต่ทำให้โนบิตะซึ่งเป็นเด็กที่ได้สอบได้คะแนนแบบศูนย์ในห้องเรียนเนี่ยได้ไปเรียนรู้ในโลกจริง ได้ไปเจอไดโนเสาร์ได้ไปท่องอวกาศได้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ การเรียนรู้ด้วย AI เนี่ยทำให้การเรียนรู้มัน magical มัน relevant มัน personal มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญครับ สุดท้ายพี่อยากจบไปด้วย คำพูดของวิลเลียมกิบสันซึ่งเป็น sci-fi writer ที่บอกว่าอนาคตถูกสร้างขึ้นแล้ว มันแค่ยังไม่ได้ถูกแจกจ่ายอย่างมีความเท่าเทียมกันเท่านั้นเอง แต่นั้นนี่เป็นคำถามที่อยากฝากไว้ว่าเราจะทำยังไงให้ AI แล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยเข้าถึงสังคมไทยได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น ขอบคุณครับ